จากกรณีของคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยนะคะที่พบว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการถูกทำร้ายร่างกายภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
อืม
จนเกิดเป็นกระแสในสังคมมากขึ้นนะคะล่าสุดเนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีธนันทรรัตนสิทธิภาคนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เปิดเผยนะคะว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ยนะคะตัวของคนขับรถกระบะอาคาที่อยู่ในเหตุการณ์ที่คุณเป๊กเข้าไปเกาะเป็นคันที่สองอ่ะนะคะได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตัวของคนที่เขาขับรถกระบะเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าตนน่ะกำลังขับรถจะกลับบ้านพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะจู่ๆคุณเป๊กเนี่ยเขาก็มีการกระโดดขึ้นมาบนฝากระโปรงรถทำให้ตนเนี่ยตกใจก็เลยรีบนะคะขับรถเนี่ยเลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมันจากนั้นเนี่ยได้มีการลงมาพูดคุยกันนะคะกับคุณเป๊กแล้วก็ในภาพคลิปบางส่วนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวคุณเป๊กเนี่ยเข้าไปสวมกอดด้วย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีการยกมือไหว้กันไปแล้วนะคะ
เหมือนขอโทษ ขอโทษกันไปแล้ว
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นนะคะตัวของคนขับรถกระบะเขาก็บอกว่าคุณเป๊กเองเนี่ยก็มีการเบนตัวนะคะไปหาผู้ชายคนที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีดเนี่ยแหละค่ะ
อืม อือ ๆ
ที่มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นในเวลาต่อมานะคะขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวของคนขับรถแท็กซี่อ้าวบางคนบอกคนขับรถแท็กซี่เกี่ยวอะไรด้วยต้องบอกแบบนี้ว่าจุดที่คุณเป๊กเขาไปลงลงมาจากรถอัลพาร์ดอะ
อืม ค่ะ
รถอัลพาร์ดเป็นรถของคุณเป๊กเองอะนะคะ
อือ ๆ
ลงมาตรงนั้นน่ะเป็นป้ายรถเมล์ใช่ไหมคะแล้วก่อนที่เขาจะไปกระโดดเกาะกับรถกระบะคันนี้เขาไปเกาะรถแท็กซี่คันนึงก่อน
อืม
นะคะไปเกาะรถแท็กซี่คันนึงซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือดูตามคลิปแหละแล้วก็เรียบเรียงไทม์ไลน์กันมาก็เตรียมที่จะติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่คันนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนที่จะตามตัวเชิญตัวมาให้ปากคำก็คือคนขับรถตู้อาผาดสีขาวซึ่งรถคันนั้นก็เป็นรถของคุณเป๊กนั่นเองหรือว่าคนขับรถของคุณเป๊กนั่นแหละ
คนขับรถอืม
นะคะก็เตรียมที่จะเชิญตัวทั้งสองคนนี้มาให้ปากคำกันเป็นรายต่อไป ขณะที่ทางด้านของศิลปินนะคะคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยเจ้าตัวตอนนี้ยังไม่ได้ให้ปากคำอะไรกับเจ้าหน้าที่นะคะเนื่องจากว่ายังคงอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์นะคะยังอยู่ในการดูแลของคุณหมออยู่โดยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็พร้อมนะคะจะไปเข้าไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลก็ได้หากว่าทางแพทย์เนี่ยเขามีการอนุญาตหรือจะใช้วิธีการรอเนี่ยค่ะให้คุณเป๊กเนี่ยเป็นผู้เดินทางมาให้ปากคำที่สน.หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลเองก็ได้คือสามารถได้ทั้งสองอย่างเลยให้ตำรวจไปหาเขาที่โรงพยาบาล
อืม
หรือเขาจะมาหาเจ้าหน้าที่ที่สน.อันนี้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะโดยตอนนี้ทางทีมแพทย์นะคะได้ทำการตรวจเลือดเพื่อหาสารต่างๆในร่างกายของคุณเป๊กผลิตโชคแล้วล่ะซึ่งจากนี้ไปเนี่ยต้องรอผลนะคะคาดการคือไม่เกินเจ็ดวันประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการดื่มสุรานั้นนะคะ ก็คุณเป๊กเนี่ยเขาดื่มจริงๆแหละ
อืม
แต่ตอนเขาดื่มเขาไม่ได้ขับขี่ขณะมึนสุราฉะนั้นฉะนั้นไอ้เรื่องที่บอกว่ามึนแล้วเมาแล้วไปขับรถ
เมาแล้วขับก็ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่นะคะตัดประเด็นไปเพราะว่าเขามีคนขับรถแล้วก็จากพฤติการเบื้องต้นเนี่ยคุณเป๊กเนี่ยนะคะอาจจะนะ
อืม
โดนแจ้งสองข้อกล่าวหานั่นก็คือทำร้ายร่างกายเพราะมีการชกต่อยกับตัวของผู้ก่อเหตุอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะนั่นเองนะคะ
อืม
เบื้องต้นนะประมาณนี้ก่อนแต่ว่ามีความชัดเจนยังไงเรื่องของผลตรวจเลือดก็ต้องรอไม่เกิน
ค่ะ
7 วันนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าเราจะได้ติดตามกันต่อ
อืม